สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณครูนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรป่าไม้
โอ้ รูป
ปัญหาของทรัพยากรป่าไม้
สวยสวย
ทรัพยาปัญหาทรัพยากรป่าไม้เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า รวมถึงการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งผลส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมโดยรวมค่ะ ผลกระทบป่าไม้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมส่วนเสื่อมโทรม เช่น ดินเสื่อมสภาพ สอง ทรัพยากรน้ำลดลง ผ่านแหล่งกักเก็บน้ำธรรมชาติ สาม ผลกระทบต่อมนุษย์ คือการสูญเสียที่อยู่อาศัยและแหล่งทำกินของชุมชนในพื้นที่ป่า สี่ เศรษฐกิจและสังคม คือลดรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติ ตัวอย่างของผลกระทบจากทรัพยากรป่าไม้นะคะ หนึ่ง จางยังไม่ ตัดไม้ทำลายป่า สอง ไฟไหม้ป่า แล้ว สาม น้ำป่าไหลหลากค่ะ สรุปแนวทางการแก้ปัญหาของป่าไม้นะคะ การอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติป่าไม้ เช่นการส่งเสริมการปลูกป่า การฟื้นฟูระบบนิเวศ และการกำจัดการบุกรุกป่าค่ะ พวกเรากลุ่มทรัพยากรป่าไม้ขอขอบคุณค่ะ
มั่วมาอยู่เลย
เอาปรบมือคำถามค่ะถาม
ปัญหาที่ของป่าไม้
มึงถามใครแล้ว
ถามพิพิธภัณฑ์ ปัญหาที่กลุ่มเรายก ตัวอย่างมีอะไรบ้างปัญหาของป่าไม้
อะไรนะเมื่อกี้ ปัญหาของป่าไม้ที่กลุ่มเรายกตัวอย่าง
มีอะไรบ้าง
ขึ้นมามีอะไรบ้าง
ดูมันถามเหมือนแค้น
ตัดไม้ทำลายป่า น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ ไฟไหม้ป่า
ถูกไหมถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะโอเคปรบมือค่ะ
จริงเพราะเวลาสิบนาทีมันเยอะ